อ่ะมาลงมาให้แม่มัดก้นเร็วไปกินข้าวเร็ว อย่าเพิ่งไปยืนมารอมัดก้นก่อนมามัดก้นก่อนมาทางนี้ เร็ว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  ไปไม่ต้องมาดึบมาทำไมมันลื่นค่ะเพลินไป ไปไปมันลื่นมันลื่นไปเอาลูกบอลไป ไม่ต้องมาดึบ พื้นมันลื่น พุ่งท้องพุ่งจะออกเลย ไปเลยไม่รอแล้ว ที่หอบเนี่ยทุกคนรู้ป่ะว่าเพราะอะไร มันวิ่งขึ้นมาเมื่อกี้นี่ค่ะ มันดิฟขึ้นมา แม่โอนั่งหันหลังทำงานอยู่ไงพุ่งพรวดเข้ามาเกือบชนเก้าอี้เนี่ยไม่มีหลักฐานอีกใส่ร้ายหมาอีก ไปนั่งรอให้แม่เช็ดตัว ไปเลยไปค่ะไปนั่งรอเลยเช็ดตัวนะรอตรงไหนตรงนั้นแหละป้าเขาเปิดแอร์ให้แล้ว โอเคดีมากหอบแดดหอบรับประทานทีหลังก็อย่าวิ่งดิอากาศมันร้อนหน้าร้อนรู้ป่ะลูกอย่าเพิ่งวิ่ง โอเคดีขึ้นยังเย็นสบายขึ้นยังเช็ดทงเช็ดเท้าเช็ดตัวแปรงขนเรียบร้อยแล้วต้องทำไงต่อคะ หนูต้องทำไงต่อ หันไปที่ขนมอ่ะไปหยิบขนมเลย อ่ะหยิบขนม แล้วไปรอ หยิบมาถุงนึงโหยดูมันเลือก ดูมันเลือกอะไร ไหน แม่ให้เอาไก่อบดูมัน เห็นไหมมันจำแม่นเลยนะทุกคน ทำไมอยากกิน งั้นมานั่งตรงนี้แล้วสวัสดีสวยๆก่อน สวัสดีสวยๆก่อน อีตัวแสบเอาไปหยิบเอา หยิบให้ได้หยิบไม่ได้ก็อดน่ะ โอ้ยดูมันดิไม่ได้แบบว่าอะไรนะจะมาโฆษณาให้เขาเลยนะอุตส่าห์ไปแอบซ่อนไว้ตรงนั้น มันจ้องทุกวันน่ะไปรอที่ที่หนูเลยไปรอที่ที่หนูไปรอที่ที่หนูเลยมันจ้องทุกวันค่ะทุกคนแต่แม่โอ๋ไม่ค่อยได้ให้กินเยอะเพราะว่า กลัวอ้วนกลัวน้องอ้วน นั่งลง อย่าฟุ้งซ่านอย่าฟุ้งซ่านนั่งดีๆนั่งดีๆโอ้โหค่อยๆก่อนคอยคอยคอย คอยคอย โอ้โห คือแอบคิดไปเองไงอะไรก็แล้วแต่ที่กินเยอะมันก็จะอ้วนอ้วนไงก็ให้กินอย่างละนิดอย่างละหน่อย โอเคนะพอใจแล้วนะ ดิเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย แซบเขาล่ะ โอ้ จำไม่ได้เหรอป้ามัดผมมาจำไม่ได้เหรอลูก ใช่ป้าหนูหรือเปล่า ไม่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 พาเพลิน
ไม่เลยยังไม่ให้ยังไม่ให้
ป้าเขาไม่ให้หรอกเขาต้องอาบน้ำก่อน เออ ไม่อะคะ ไม่หนาวเหรอ มัน23อยู่แล้วนะ เอาเหรอโอป่าไป24เหรออ๋อเมื่อกลางวันมันหนาว อ้าว ให้ป้าอาบน้ำก่อนเข้าใจไหม
อืม
เออรู้เรื่องนอนรอป้าป้าไปค่ะป้าไปอาบน้ำแล้วเออหอมเขายัง หอมลูกหน่อยสิ หอมลูกหน่อยสิ หอมลูกหน่อยเออ เออ เออ ไม่แกะนะไม่แกะนะ
เอาไว้งั้นแหละ
เออ ไม่ต้องเลยไม่ต้องไปนอนรอไปนอนรอป้าอาบน้ำก่อนไปนอนรอ ไปนอนรอ
นอนรอ
ไปนอนรอคนเก่งเออเก่ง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 อ่ะ นอนรอ
หมาเป็ด
ห่านหมาแล้วก็หมู <laughs> อ่ะโอเคโอเค นี่หมูมันเน่าแล้วเนี่ยเห็นไหม หมูพี่แพนเขาเนี่ย เออ
พาเพลินพาเพลินทำไมนอนนิ่งอะพาเพลิน
หมางงหมางงอ่ะไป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  ไม่ลืมเลยนะไม่เคยลืมเลย ไม่ลืมเลยอยู่ตรงไหนก็ไม่เคยลืม ฮะ เดินไปเดินมา ฮะอ่ะให้ซะจบจบ
คอยลึกๆหน่อยนั่งดีๆ
จะได้นอนนอน
คอย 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 ให้แม่ก่อนนะให้แม่ก่อน
งำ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 ไม่ใช่
<laughs> ไปนั่งดีๆช้าๆรู้ว่ากินได้แค่นี้เปิด
แค่นี้ก็ดีใจแล้วไงแค่ไหนก็ดีใจหมดอะไรเงี้ยเออ
ช้า
อ่ะสวัสดีค่ะ
ๆไว้ตรงนี้นะ
อย่าหล่นอย่าหล่น สวัสดีค่ะไหมคะ สวัสดีค่ะ
กินข้าวก่อนครับ
อะไรป้าเขาจะไปเป่าผมแล้วเออน่ารักที่สุด
อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง ข้างหนึ่งเก่ง้เก่งเนอะเก่งเนอะ
โอ ยน่ารักที่สุด
เก่งที่สุดเก่งเก่งที่สุดอีกที
โอ
นานแล้วไม่ได้รักเลย
้ย โอ้ย โอ้ยลูกรักของป้า <laughs> โอเค